สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสาธิตนะครับวิธีการแตะหยอดหรือว่าหักเลี้ยวนะครับโดยปกติแล้วเนี่ย วิธีการทำแต้มเนี่ยจะเข้าไปโดยการแย็บหรือกระแทกนะครับผมแต่ทีเนี้ยเราจะเปลี่ยนจังหวะถ้าบางทีเรากระแทกไปเขาอาจจะรับคืนกลับมาได้ แต่ถ้าเราเปลี่ยนจังหวะเป็นแตะหยอด เขาก็จะเสียจังหวะเหมือนกัน ไปดูกันวิธีการทำนะครับปกติแล้วเราเข้าหน้าไม้เนี่ยถ้าลูกมันโชยหน้าเน็ตเราก็จะกระแทกออกไป นะแต่ทีเนี้ยถ้าเราเปลี่ยนจากกระแทกเป็นแตะหยอดหรือว่าเปลี่ยนหน้าไม้เป็นหักเลี้ยวเนี่ยคู่ต่อสู้ก็จะรับไม่ทันในรูปแบบหนึ่งนะครับเปลี่ยนจากกระแทกเป็นแตะ หรือว่าเปลี่ยนจากกระแทกเป็นหักเลี้ยว เดี๋ยวเราไปลองดูกันครับ นี่นะครับวิธีการแตะหยอดนะครับหลอกจากที่จะกระแทกกลับเป็นแตะหยอดนะครับเพียงแค่เราหยุดหน้าไม้ก็พอตั้งหัวไม้ขึ้นเราใช้นิ้วโป้งหยุดหน้าไม้นะครับ แล้วต่อไปเราไปดูวิธีการหักเลี้ยวกัน นี่ครับวิธีการหักเลี้ยวเข้าหน้าไม้ให้เหมือนกันนะแต่เพียงแค่ บิดหน้าไม้ออก เลี้ยวลูกนะครับผมนี่นะครับเป็นลูกที่เราสามารถเปลี่ยนเกมให้ได้เปรียบมากขึ้นนะครับผมโดยการ หลอกแตะหรือว่าหลอกเลี้ยวทุกลูกนะครับเป็นเพียงการสาธิตนะต้องมีวินัยนะครับฝึกฝนบ่อยๆนะครับในการทำถึงจะทำได้นะเราฝึกทำกันดู